ความรู้ไม่สู้จินตนาการครับ วันนี้แสงเหนือมาดูข้าวโพด ก็จะต้องฉีดยานะครับ ฉีดยารอบสุดท้าย เป็นยาหนอนเจาะฝักกับฮอร์โมนให้ฝักใหญ่นะครับผม ที่ปลูกนี้เป็นพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ เอ สิบสอง นะครับ เป็นข้าวโพดหวานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าแสงเหนือผสม มาดูกันเลยครับว่าแสงเหนือผสมอะไร อ่ะตัวแรกไอ้น้องใส่จับใบไปห้าสิบ ใส่จับใบไปห้าสิบ แสงเหนือฉีดรอบสุดท้ายแล้วนะครับข้าวโพดพัน เอ สิบสอง นะครับเป็นข้าวโพดหวานนะครับ พัน เอ สิบสอง เป็นข้าวโพดกิน แสงเหนือฉีดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ หนวดเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆก็จะฉีด หนอนเจาะฝักกับฮอร์โมนรอบสุดท้ายนะครับ อ่ะใส่ฮอร์โมน ฮอร์โมนนี่เขาเรียกลมเบ่งครับ ให้เม็ดเต่งสร้างแป้ง แสงเหนือจะใส่รอบสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่ปลูกข้าวโพดมาไม่เคยใส่เลยนะครับเพิ่งจะใส่รอบสุดท้ายครับสร้างแป้งให้เม็ดเต่งนะครับให้ฝักใหญ่ ถังละถุงไปเลยเหี่ยว เดี๋ยวแกะไม่ออกอีก นี่ครับ ไอฮอร์โมนลมแบ่งนี่ไม่มีตายตัวนะครับ พอใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนะครับพอดีผมซื้อร้านนี้เขาจัดตัวนี้มาให้แสงเหนือก็ใส่ไปนะครับไม่ค่อยได้เน้นนะครับ อ่ะ ถังละถุง วันนี้มีใส่ ฮอร์โมน แล้วก็หนอนเจาะฝักสองอย่างเท่านั้นนะครับเพราะข้าวโพดอีกสักสิบ สิบวันสิบไม่เกินสิบห้าวันก็จะหักแล้วนะครับ ฉีดรอบสุดท้าย ข้าวโพดหวานพันเอสิบสองนะครับ ปลูกสองแถวนะครับ อ่าเรียบร้อยก็คราวนี้ก็ใส่ยาหนอนอ่ะใส่อีมาน้ำครับ ใส่เนื้อก็ใส่แต่อีมาน้ำอย่างเดียวนะครับ
อะไร
ห้าร้อยมึงถอดแว่นนี่เดี๋ยวมึงใส่ผิด เฮ้ยมึงไม่ได้เจาะรูเลยไอ้ควยมึงก็มึงไม่ค่อยถอดแว่นไอ้ควย มึงก็ไม่เห็นตัวเลขถอด
เห็น
เห็นนะ
เออ
สองร้อยห้าสิบนะ
ได้ทอดแว่นจะไม่รอ
เออสองร้อยห้าสิบ
เฮ้
สองร้อยห้าสิบ
สองแก้วก็เท่ากับห้าร้อยอ่ะเออ เออนั่นนะประมาณสองร้อยห้าสิบเออนั่นน่ะสองแก้วเฮ้ยไม่ต้องนิ่มใส่ถังนี้ให้ทีเดียวแล้วอีกถังมันก็คว่ำขวดไปเลย เพราะถังมันขวดมีพันซีซีเออ อันนู้นก็คว่ำล้างขวดไปเลยเออ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะ ไซเปอร์นะครับ บวกไซเปอร์เพิ่มประสิทธิภาพ เหมือนเดิมห้าร้อย หนึ่งขวดทำสองถังไปเลยนะครับเพราะหนอนเจาะฝักมันแรงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับข้าวโพดไม่ต้องกลัวนะครับ
สองแก้วเหรอ
สองแก้ว บางคนใส่ถึงหนึ่งลิตรเลยนะครับถ้าหนอนดุๆนะครับ เฮ้ยนี่มีสามร้อยแล้วนะ ไม่เป็นไรใส่ไปก็สามร้อยเดี๋ยวก็ใส่อีกสองร้อยไง ไม่ได้ห้าร้อยอ่ะเออ แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานเลยนะครับหลังฉีดแล้วเป็นยังไงเอาดูต่อกันเลยครับผม ครับผมมาดูผลงานหลังฉีดได้ เจ็ดวันนะครับ ฝักก็ โตดีนะครับแต่ยังหักไม่ได้นะครับข้าวโพดแบบนี้ก็คงอีกสัก เอ่อ สักอาทิตย์หนึ่งคงจะหักได้นะครับผม เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์ฝักใหญ่ๆกว่านี้นะครับผม ดูครับการปลูกสองแถวก็ดีแบบนี้นะครับ ฝักจะใหญ่เสมอกันทั่วร่องเลยครับผมเข้าไปข้างใน จะใหญ่เสมอกันนะครับเพราะอากาศเดินได้ดีนะครับผม เนี่ยครับฝักใหญ่เสมอกันทั่วร่องเลยนะครับ นี่ฝักยังไม่เต็มที่นะครับ ดูครับ ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับข้าวโพดนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ